โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ฟรีจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ จะเป็นแอปแนวทำแบบสอบถาม หรือว่าเล่นเกมทำภารกิจภายในตัวแอป เพื่อที่จะเก็บสะสมคะแนนเอามาแลกเป็น True Money Wallet นั่นเองนะครับ โดยของรางวัลของแอปนี้เนี่ยก็จะมีบัตรเติมเงิน เอ ไอ เอส นะครับ มี อ่า Grab Mart นะครับผม เป็นคูปอง Grab Mart แล้วก็เป็นตรงนี้ True Money Wallet หนึ่งร้อย บาท โอนตรงเข้าบัญชีนะครับ โดยไม่มีการหักค่าธรรมเนียมหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะ ซึ่งไอ้ True Money ตรงเนี้ยเราจะต้องหาคะแนนให้ได้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะ อยากจะหารายได้เข้า True Money Wallet แบบฟรี ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ ก็หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ มันก็จะมีช่องทางให้เลือกล็อกอินเนาะ ของผมจะใช้เป็น อ่า บัญชี Google ในการล็อกอินนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะง่าย อ่า หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามา อันนี้จะเป็นหน้าตา interface ของตัวแอปนะครับ เมนูการแลกของรางวัลจะอยู่ตรงนี้ อืม อยู่ตรงนี้ อ่า แบบนี้ แล้วทีนี้นะครับ อ่า วิธีการในการหาคะแนนเนาะ ก็สามารถหาได้จากพวกช่องพวกนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆดูแต่ละช่องเลยนะครับ ว่าแต่ละช่องมันคืออะไร อย่างช่องแรก ช่องนี้เป็นช่องคะแนน คะแนนโบนัสนะครับ นี่ก็คือคุณจะได้รับคะแนนโบนัสเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เราได้รับในวันนี้ หมายถึงว่าวันเนี้ยผมลองเล่นไปเนาะ ผมได้มา ห้าสิบ คะแนน มันก็จะได้โบนัสเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า คะแนนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ อ่า อันที่สองอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวทำแบบสำรวจนะ ก็ อ่า ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาทำแบบสำรวจในนี้ เขาก็เห็นว่าเราจะได้รับ เก้าร้อย คะแนนนะ เดี๋ยวเราลองทำกันดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆกรอกไปนะ มีแค่ สิบ ข้อเองนะครับ อืม โอเค ผมตอบเสร็จแล้ว ผมก็จะได้แต้มมา เก้าร้อย แต้มนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นแต้มภายในตัวแอปนี้หรือว่าเป็นแต้มข้างนอก เดี๋ยวผมลองออกมา refresh อ่ะ เราได้แต้มข้างนอกมาเพิ่ม เก้าร้อย แต้มละ เห็นปะ ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปที่ตัวเดิมเมื่อกี้นี้ก่อน สังเกตเห็นว่ามันก็จะมีแบบสำรวจขึ้นมาเต็มเลย แต่ละอันก็จะได้แต้มประมาณนี้เลยนะ ก็ให้เพื่อนไล่ทำไปนะครับ อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แต่ก็ถือว่า เอ่อ ได้แต้มค่อนข้างดีเลยนะ สำหรับหมวดตัวนี้ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูไอ้เจ้าอันที่สามตัวนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำรวจเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเขาจะมีให้เราปลดล็อกก่อน อ่ะ ประมาณนี้ นี่ก็จะมีคำถามอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนตอบให้เสร็จนะครับ ตรงนี้ คือคำถามเนี่ยเขาจะมีดักคนที่ตอบมั่วด้วยนะ คือถ้าเกิดใครกดมั่วเนี่ยเขาตัดเลย อย่างข้อนี้เขาถามว่าตัวเลือกในข้อใดไม่มีล้อนะครับ อ่า ถ้าเกิดไปเลือกอย่างอื่นเนี่ยก็น่าจะโดนตัดนะ โอเค กรอกข้อมูลส่วนตัวไปประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนกรอกไอ้โปรไฟล์เมื่อกี้นี้เสร็จเนาะ มันก็จะมีแบบสำรวจเด้งขึ้นมาให้ตอบนะ ซึ่งแต่ละอันก็จะได้รับแต้มประมาณนี้เลยนะ โอ้ อย่างอันนี้ได้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย แต้มเลย ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ลองเข้าไปทำกันดูนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับไอ้อันที่สามเนาะ ต่อไปอันที่สี่นะครับ อันนี้ เขาบอกว่ากรุณาอธิบายรูปภาพให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมขี้เกียจอธิบายเอง ผมก็จะแคปรูปไปแบบนี้นะ โอเค อ่ะ ผมจะแคปรูปมาอย่างนี้เนาะ จากนั้นผมจะให้ ChatGPT นะครับ มันอธิบายให้ ผมก็จะเอารูปมาวาง อ่ะ แล้วผมก็บอกมันว่าให้ตอบคำถามในรูป ปึ๊บ ให้มันตอบคำถามให้นะครับ ขี้เกียจอธิบายเอง อืม แล้วเราก็ก๊อปมา ปึ๊บ แล้วก็เอามาวางแบบนี้ อ่า เพื่อนๆลองทำตามผมได้นะ ง่ายๆเลย นี่นะครับผม ก็ไออันที่เป็น ห้าสิบ คะแนนมันก็จะทำประมาณนี้แหละ คือมันจะมีรูปมาให้นะครับ แล้วก็ให้เราเขียนอธิบายนะ ก็ทำประมาณเมื่อกี้นี้ได้ โอเค ต่อไปเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คืออะไร ลองกดเข้ามาดู โอเค ก็เป็นแบบสำรวจเหมือนเดิมนะครับ ได้แต้มประมาณนี้ ใช้ระยะเวลาทำประมาณนี้ ต่อไปอันที่เป็นพ่อมด อันนี้ คิดว่าก็น่าจะเป็นแบบสำรวจนะ อ่าฮะ โอเค เป็นแบบสำรวจ แล้วก็จะมีเป็นเกมให้เล่นด้วยนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้ ก็นี่นะครับ มีเกมให้เล่นเนาะ อ่า เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูว่ามันคืออะไร อ่า ก็จะให้เล่นเกมให้ผ่านด่านให้ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเกมอันนี้โหลดจาก Play Store หรือเล่นผ่านหน้าเว็บ เดี๋ยวลองกดดูอ่ะ เหมือนจะเข้าไม่ได้นะครับผม ก็เน็ตน่าจะไม่ดีนะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะตรงนี้ ก็คือการเล่นเกมนั่นแหละ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเล่นเกมเหมือนเดิม ให้โหลดเกมลงเครื่องแล้วก็มาเล่น อ่า ก็จะได้รับแต้มนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเล่นถึงระดับเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะหารายได้เข้าบัญชี True Money Wallet ฟรีไม่ต้องลงทุน จากการทำแบบสำรวจเล่นเกมบนมือถือแบบ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ลองไปเล่นตามกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ